ครูสอนอดูอย่งทีเช่า How are you today? Thank you, thank you. Sit up, sit! เดีย๋ยวครูจะมีคณะกรรมการโรงเรียนหรือประธานโรงเรียนมาตรวจกระเป๋าใครที่แอบเอาอะไรไม่ดีเข้ามา ทประธานนักเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับครูจะให้ผมตรวจอะไรครับครูนายเจ๊แปดครับผมในห้องนี้มีคนบางคนเอาของเข้ามาในห้องอยู่ในกระเป๋าเอาไปนี้ก่อนสีดำขออนุญาตนะจ๊ะเอามานี่ เอามานี่เลยเหม็นมากเลยเหม็นมากเลยครับครูเอาไปเก็บใครจะแปลนซักกระเป๋านิดนึงนะจ๊ะนี่นี่นี่ใบเนี้ยหนูชื่ออะไรมินนี่ค่ะมินนี่มินนี่เอามาดูสิขออนุญาตนะจ๊ะมานี่เลยหนักเลยอ่ะคืออะไรอ่ะข้างในคืออะไรครับครูแป้งหอมตาฮอลลีวูด เมนี่มันมีขายกระปุกเท่านี้เนี่ยมาทานหน้าหรือว่าขอห่วยตากต้นไม้นี่ยและสำคัญคือยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อเนี้ยแข็งมากไม่่ใชหูเอ้ยไม่ใช่ของหัวก๋อฮกเป็นเด็กเป็นเล็กชอบก๋อฮกของใครคุยครูครับผมเจออีกอย่างหนึ่งอะไรนี่ คูไทยทิพย์ใครอยากมีปากชุพูยกมือเพื่อนผมระวังลูกไปเพอนครับเพื่อนเขาอยากแก้มแดงด้วยครับคมโอ้ยม okay ันไม่แดงหรอกถ้ามันไม่มีพื้นขาวมันไม่แดงหรอกขอมมือ 아이 <laughs> อันนี้มันคืออะไรแฟ,<ม>แฟม,แฟมโกหกขอดูสิฮ<อ>ู้มันจะเป็นแฟมได้ไงมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ดีในใน๋นี้ครูพกกระเป๋าตังตรงนี้เหรอมันหายืยนยืนเื่ออะไรกีต<ะ>้าครูถามคำเดียวของใครของใครไม่ใช่ของผมครับแน่ใจไม่ใช่ของกีต้าลวของใครเนี่ยอันนี้อันนี้คือเอกสารนักเรียนก็จริงแต่เอ้าทำไมไม่มีไพรอะ มีการยูกิด้วย <S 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 มีของใครคือไอ้การพลังนะอะเพราะว่าแต่<วะ> <S <S มึงมีป้อมแทง